สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ปิดฉากลงไปอย่างสวยงามเมื่อคืนนี้ ด้วยคะแนนความนิยมท่วมท้นถล่มทลายจริง ๆ ค่ะ และวันนี้นะคะ นางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดา เลยรีบเป็นตัวแทนของทุกคนในซีรีส์มาส่งตรงคำขอบคุณจากใจถึงแฟนๆละครทุกคนค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนนะคะ ที่เปิดโอกาสให้คุณชายทุกๆคนได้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 แบบว่ามีเนื้อเรื่องที่ความรักที่แตกต่าง แล้วก็เรื่องนี้มินว่ามันก็จะเป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งทั้งช่องเพราะว่าเป็นซีรีส์ใหญ่ก็ต้องขอบคุณผู้ชมทุกคนเลยจริง ๆ ค่ะเพราะว่าเรื่องเนี้ยคือมันเป็นเรื่องราวที่ร้อยเรียงกัน แล้วการทำถ่ายทำต่างๆ มันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่พอออกมาแล้วได้ได้เป็นที่ประทับใจก็ก็ดีใจมากๆค่ะโอ้แอบใจหายค่ะ เพราะว่าละครเรื่องนี้ถ้าพูดถึงการถ่ายทำมาระยะระยะเวลาในการจัดเตรียมหลายๆอย่างก็เกือบปีนึงค่ะ มันเป็นการทำงานที่สามัคคีแล้วก็มีพลังที่แบบเต็มที่ส่งไปให้คนดูได้ชมกัน แล้วมินก็รู้สึกว่าอยากให้มีโปรเจกต์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆทุกๆปีโปรเจกต์สองดีใจที่ที่ทุกคนชอบแล้วก็อยากจะติดตามเนื้อเรื่องของคุณชายหลังจากนี้ว่าเอ๊ะจะมีลูกหรือเปล่าจะแต่งงานกันแล้วจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากให้มีภาคต่อไป พวกหนูก็ยินดีที่อยากจะเล่นอยู่อยู่แล้วค่ะ
หืมแม้จะเสียดายที่จะไม่ได้เห็นหน้าหล่อๆของห้าคุณชายจุฑาเทพแล้ว แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเตรียมตัวแยกย้ายกันไปสร้างผลงาน Masterpiece เรียกได้ว่ากะให้ฮือฮาดังไม่แพ้เรื่องเดิมแน่นอนค่ะ